สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YouTube เรียว Facebook นะคะ วันนี้เรามากินข้าวเย็นกันนะคะ อะไรเอ่ย ลาบหมูจ้า เลิกงานมาก็กินลาบหมู ข้าวเหนียวก็ซื้อมา ยี่สิบบาท เผื่อไว้กินเช้าด้วย แต่ก็ซื้อกินแค่ห่อเดียวก็พอ เพราะว่ายังอิ่มจากการกินข้าวบ่ายสองตอนที่ทำงาน นี่ก็กินรองท้องกันหิว นี่ก็เป็นผักนะคะ อู้สวยมากเลย ผักกระถิน ยอดกระถินสวยๆ แช่ตู้เย็น สวยๆ แล้วก็นี่ผักแก้มกะลาบนะคะ ปีกไก่ก็ซื้อนะคะ เดี๋ยวเอาไว้กินตอนเช้า เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยลาบหมู ลาบหมู ห้าสิบบาท กินง่ายๆ ไม่ต้องทำกับข้าว เดี๋ยวมันเหลือ เพราะว่าตอนเช้าก็ต้องไปทำงาน วันนี้ก็สบายสบายชิวๆ การทำงาน เหนื่อยนิดหน่อยธรรมดา งานเดินไม่ใช่งานนั่ง มันก็จะเมื่อยหน่อย ช่วงเราเสิร์ฟอาหาร ช่วงเก็บของ ช่วงสามวันแรกที่ทำนี่เขาเรียกชัตเตอร์โรงงานมันก็จะเยอะ ช่วงนี้ก็ ลูกค้าก็จะมาเป็นกรุ๊ป ก็ไม่ถือว่าเยอะไม่ถือว่าน้อย เบาๆ อืม ผัก อืม อร่อย ข้าวเหนียวห้าบาท ปีกไก่ปีกไก่ปีกไก่ยี่สิบบาท ถามว่าหิวข้าวไหมก็ไม่หิวนะ แต่ก็เลิกมาก็ต้องรีบกิน เพราะว่ากินดึก มันก็จะทำให้เรานอนดึก กินข้าว อาบน้ำ ยืดแข้งยืดขา มากินข้าวด้วยกันนะคะ ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามใน Facebook ด้วยนะ พอลล่าเที่ยงแท้ เข้าไปติดตาม Facebook เข้าไปขอเป็นเพื่อนแล้วก็ติดตามในเรียวนะคะ ก็อยากเป็นเพื่อนใน TikTok ก็สู้ๆนะเที่ยงแท้ ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube พอลล่าก็มี สามช่องนะ พอลล่าสวัสดีมีสุขชาแนล ช่องหนึ่ง ช่องสอง และช่องสามนะคะ ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามด้วยถ้าไปเยี่ยมเพื่อนๆช้าใน YouTube ก็ขออภัยนะ ช่วงนี้ทำงานก็ อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปดูใคร อาจจะได้ดูช่วงแค่ตอนเย็น เลิกงาน ตอนเช้านิดหน่อย ตอนนี้โทรศัพท์ถือได้อยู่ แต่ว่า เอาไว้ดูไลน์ดูงาน เวลาเขาสั่งงานในไลน์ในอะไรเงี้ย เขาส่งงาน แต่ว่า จะมายืนดูเล่นโซเชียลอะไรไม่ได้ เดี๋ยวโดนปรับ ลูกค้าเข้า มันไม่มีเวลาดูอยู่แล้ว นู่นแหละ จะได้นั่งดูก็แป๊บๆตอนบ่ายสอง บางทีลูกค้าเข้า บ่ายสามก็มี ก็ต้องสลับกันเบรก เบรกก็เบรกได้แบบไม่เต็มที่ เพราะว่าเราต้องรีบไปเก็บงาน ถ้าเก็บไม่เสร็จมันก็เหมือนช้ากว่าเพื่อนอะต้องรับผิดชอบหน้างานตัวเองให้เสร็จ ยอดกระถินอ่อนสวยมากเลย กับลาบ อ่อนอ่อน ข้าวเหนียวห้าบาท อร่อย วันนี้ก็ทำงานทำงานได้วันห้าวันแล้ว ตอนนี้ถ้าไปตอบแชทถ้าไปตอบ เม้นใน YouTube ช้าก็อย่าว่ากันนะ จะไปหาแน่นอน มะเขือลาย มะเขือลายน้อยอ่อนๆ พอลล่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe ให้พรร่าสวัสดีมีสุขชาแนลช่องหนึ่งช่องสองและช่องสามเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ